มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ข่าวลือเป็นจริงเลิกกันแล้ว ถูกจับตามองความสัมพันธ์มาสักพักใหญ่แล้วนะคะ ระหว่างตงตงกฤษกรแล้วก็สาลี่สมวิมาลา หลังจากที่ไร้โมเมนต์หวานไปนาน ลบภาพคู่จากไอจีเกลี้ยงเลยค่ะ หลายคนก็สงสัยว่าหรือจะแค่งอนๆกันหรือเปล่า จนกระทั่งล่าสุดสาวสาลี่ได้ไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับ ซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่เธอเผยสถานะตอนนี้ว่าไม่มีแฟนโสด พร้อมบอกต่อว่าเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ จะบินไปเรียนต่อป.โทที่ลอนดอน ต่อจากนี้จะโฟกัสเรื่องของการเรียนแล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ ตกใจทั้งโซเชียลคู่นี้เลิกกันจริง ฝ่ายหญิงเตรียมไปเรียนที่ลอนดอน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ